5. ทันตภูมิสูตร ว่าด้วยภูมิของผู้ได้รับการฝึกแล้ว 213 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น สมานุเทศชื่ออาจิรวัตตะ อยู่ในกระท่อมใกล้ป่า ครั้งนั้นพระราชกุมารนามว่าชยเสน ทรงดำเนินเล่นไปโดยลำดับ เข้าไปหาอาจิรวัตตะ สมานุเทศถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงการแล้วประทับนั่งณที่สมควร ชยเสนราชกุมารได้รับสั่งกับอาจิรวัตตะ สมานุเทศว่า ท่านอัคคิเวสนะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ พึงบรรลุจิตเตกัคคตา สภาวะที่จิตมีอารมณ์เดียวได้ จริงหรือ เจรวัตตะ สมานุเทศถวายพระพรว่า พระราชกุมาร ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ พึงบรรลุจิตเตกัคคตาได้ ดีละ ขอท่านอัคคิเวสนะโปรดแสดงธรรมตามที่ได้สดับมา ตามที่ได้ศึกษามาแก่ข้าพเจ้าเถิด พระราชกุมาร อาตมาภาพไม่สามารถแสดงธรรมแก่พระองค์ตามที่ได้สดับมา ตามที่ได้ศึกษามา เพราะอาตมาภาพจะแสดงธรรมแก่พระองค์ตามที่ได้สดับมา ตามที่ได้ศึกษามา แต่พระองค์ไม่ทรงทราบอรรถะแห่งภาษิตของอาตมาภาพ ข้อนั้นจะเป็นความยาก จะเป็นความลำบากแก่อาตมาภาพ ขอท่านอัคคิเวสนะโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าตามที่ได้สดับมา ตามที่ได้ศึกษามา บางทีข้าพเจ้าอาจทราบอรรถะแห่งภาษิตของท่านอัคคิเวสนะก็ได้ พระราชกุมาร อาตมาภาพจะแสดงธรรมแก่พระองค์ตามที่ได้สดับมา ตามที่ได้ศึกษามา ถ้าพระองค์ทรงทราบอรรถะแห่งภาษิตของอาตมาภาพได้ นั่นแหละเป็นความดี ถ้าไม่ทรงทราบ ขอพระองค์พึงดำรงอยู่ในภาวะของพระองค์เถิด อย่าได้ซักถามอาตมาภาพในธรรมนั้นให้ยิ่งขึ้นไปเลย ขอท่านอัคคิเวสนะโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าตามที่ได้สดับมา ตามที่ได้ศึกษามา ถ้าข้าพเจ้าทราบอัตถะแห่งภาษิตของท่านอัคคิเวสนะได้ นั่นเป็นความดีถ้าไม่ทราบ ข้าพเจ้าจะดำรงตนอยู่ในภาวะของตน ข้าพเจ้าจะไม่ซักถามท่าน อัคคิเวสนะในธรรมนั้นให้ยิ่งขึ้นไป 214 ลำดับนั้นอเจรวัตตะ สมนุเทศได้แสดงธรรมแก่ชยเสนราชกุมารตามที่ได้สดับมา ตามที่ได้ศึกษามา เมื่ออเจรวัตตะสมนุเทศกล่าวอย่างนั้นแล้ว ชยเสนราชกุมารได้ตรัสว่า ท่านอคิเวสนะผู้เจริญ เป็นไปไม่ได้ที่ภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ พึงบรรลุจิตเตกัคคตาได้ ต่อจากนั้นชยเสนราชกุมาร ทรงประกาศความเป็นไปไม่ได้แก่อเจรวตะสมนุเทศ ทรงลุกขึ้นจากที่ประทับและเสด็จจากไป ครั้งนั้น เมื่อชยเสนราชกุมารเสด็จผ่านไปแล้วไม่นาน อเจรวตะสมนุเทศได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลเรื่องที่ได้สนทนาปราศัยกับชยเสนราชกุมารทั้งหมด นั้นตั้งแต่พระผู้มีพระภาค แด่พระผู้มีพระภาค เมื่ออเจรวตะสมนุเทศ กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอย่างนี้ว่า อัคคิเวสนะ ชยเสนราชกุมารพึงได้ประโยชน์จากข้อความนั้นในภาษิตของเธอนี้แต่ที่ไหน เป็นไปไม่ได้ที่ชยเสนราชกุมาร ผู้ยังอยู่ท่ามกลางกาม ยังบริโภคกาม ถูกกามวิตกรุมเร้า ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผา ยังขวนขวายในการแสวงหากามอยู่ จะทรงรู้ทรงเห็น หรือทรงทำให้แจ้งเอกัคคตาที่บุคคลพึงรู้ พึงเห็น พึงบรรลุ พึงทำให้แจ้ง ด้วยเนกขัมมะได้215 อัคคิเวสนะ ช้างที่ควรฝึกคู่หนึ่ง ม้าที่ควรฝึกคู่หนึ่ง หรือโคที่ควรฝึกผู้หนึ่ง ที่ผู้ฝึกดีแล้วหัดดีแล้ว กับช้างที่ควรฝึกอีกคู่หนึ่ง ม้าที่ควรฝึกอีกคู่หนึ่ง หรือโคที่ควรฝึกอีกคู่หนึ่ง ที่เขาไม่ได้ฝึก ไม่ได้หัดเลย เธอเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือช้างที่ควรฝึก ม้าที่ควรฝึก หรือโคที่ควรฝึก คู่ที่ผู้ฝึกดีแล้ว หัดดีแล้วนั่นแหละ จะเรียนรู้เหตุการณ์ที่ผู้ฝึกฝึกแล้ว พึงสำเร็จภูมิที่ผู้ฝึกแล้ว ได้ไหม ได้พระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนช้างที่ควรฝึก ม้าที่ควรฝึก หรือโคที่ควรฝึก คู่ที่เขาไม่ได้ฝึก ไม่ได้หัดแล้วเหล่านั้นนั่นแหละ จะเรียนรู้เหตุการณ์ที่ผู้ฝึกฝึกแล้ว จะสำเร็จภูมิที่ผู้ฝึกฝึกแล้ว เหมือนช้างที่ควรฝึก ม้าที่ควรฝึก หรือโคที่ควรฝึก คู่ที่ผู้ฝึกดีแล้วหัดดีแล้วเหล่านั้นไม่ได้ ไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ อคิเวสนะ ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นไปไม่ได้ที่ชยเสนราชกุมาร ยังอยู่ในท่ามกลางกาม ยังบริโภคกามถูกกามวิตกรุมเร้า ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผา ยังขวนขวายในการแสวงหากามอยู่ จักทรงรู้ทรงเห็น หรือทรงทำให้แจ้งจิต เตกัคคตาที่บุคคลพึงรู้ พึงเห็น พึงบรรลุ พึงทำให้แจ้ง ด้วยเนกขัมมะได้ 216 อัคคิเวสนะ มีภูเขาใหญ่อยู่ไม่ไกลบ้านหรือนิคม สหายสองคนออกจากบ้านหรือนิคมนั้น แล้วจูงมือกันเข้าไปยังที่ที่ภูเขาตั้งอยู่ สหายคนหนึ่งยืนอยู่ที่เชิงภูเขาเบื้องล่าง สหายคนหนึ่งขึ้นไปบนภูเขา สหายคนที่ยืนอยู่ที่เชิงเขาเบื้องล่างจึงกล่าวกับสหายผู้ยืนอยู่ บนเขานั้นอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ย ท่านยืนอยู่บนภูเขานั้น มองเห็นอะไรบ้าง สหายผู้ยืนอยู่บนภูเขานั้นตอบอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ยเรายืนอยู่บนภูเขาแล้ว ย่อมมองเห็นสวนอันน่ารื่นรม เห็นป่าไม้อันน่ารื่นรม ภูมิประเทศอันน่ารื่นรม และสาโบกขรณีอันน่ารื่นรม สหายผู้ยืนอยู่ที่เชิงภูเขาเบื้องล่างนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ย เป็นไปไม่ได้ที่ท่านยืนอยู่บนภูเขาและจะพึงมองเห็นสวนอันรื่นรม ป่าไม้อันรื่นรม ภูมิประเทศอันรื่นรม และสะโบกขรณีอันรื่นรมได้ สหายผู้ยืนอยู่บนภูเขา ลงมายังเชิงเขาเบื้องล่างแล้วจูงแขนสหายคนนั้น ขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้น ให้พักเหนื่อยครู่หนึ่งแล้ว พึงกล่าวอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ยท่านยืนอยู่บนภูเขานั้น มองเห็นอะไรบ้าง สหายคนนั้นตอบว่าเพื่อนเอ๋ย เรายืนอยู่บนภูเขาแล้วย่อมมองเห็นสวนอันน่ารื่นรม ป่าไม้อันน่ารื่นรม ภูมิประเทศอันน่ารื่นรม และสระโบกขรณีอันน่ารื่นรม สหายผู้ที่ขึ้นไปก่อนแล้วนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ย เรารู้คำที่ท่านกล่าวแล้วอย่างนี้บัดนี้เองว่า เพื่อนเอ๋ย เป็นไปไม่ได้ที่ท่านยืนอยู่บนภูเขาแล้วจะพึงมองเห็นสวนอันน่ารื่นรม ป่าไม้อันน่ารื่นรม ภูมิประเทศอันน่ารื่นรม และสระโบกขรณีอันน่ารื่นรมได้ และสหายผู้ขึ้นไปทีหลังนั้นกล่าวว่า เรารู้คำที่ท่านกล่าวอย่างนี้ บัดนี้เหมือนกันว่า เพื่อนเอ๋ย เรายืนอยู่บนภูเขาแล้ว ย่อมมองเห็นสวนอันน่ารื่นรม ป่าไม้อันน่ารื่นรม ภูมิประเทศอันน่ารื่นรม และสระโบกขรณีอันน่ารื่นรมได้ สหายผู้ที่ขึ้นไปก่อนแล้ว นั้นจึงกล่าวอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ย ความเป็นจริงเราถูกภูเขาใหญ่ลูกนี้กั้นไว้ จึงมองไม่เห็นสิ่งที่ควรเห็น อคิเวสนะ ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นไปไม่ได้ที่ชยเสนราชกุมาร ผู้ถูกกองวิชาใหญ่ยิ่งว่าภูเขาลูกนั้นกั้นไว้ ปิดบังไว้ รึงรัดไว้ ห่อหุ้มไว้ ยังอยู่ท่ามกลางกาม ยังบริโภคกาม ถูกกามวิตกรุมเร้า ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผา ยังขวนขวายในการแสวงหากาม จักทรงรู้ ทรงเห็น หรือทรงทำให้แจ้ง ซึ่งธรรมที่บุคคลพึงรู้พึงเห็น พึงบรรลุ พึงทำให้แจ้งด้วยเนกขัมมะได้ อคิเวสนะ ถ้าเธอพึงอธิบายอุปมาสองข้อนี้ให้แจ่มแจ้งแก่ชยเสนราชกุมารได้ ชยเสนราชกุมารจะพึงเลื่อมใสเธออย่างน่าอัศจรรย์ และชยเสนราชกุมารผู้เลื่อมใสแล้ว จะพึงแสดงอาการของบุคคลผู้เลื่อมใสแก่เธอ อเจรวัตตะสมนุเทศกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักอธิบายอุปมาสองข้อนี้ที่น่าอัศจรรย์ ที่ข้าพระองค์ยังไม่เคยได้สดับมาก่อน ให้แจ่มแจ้งแก่ชยเสนราชกุมาร เหมือนพระผู้มีพระภาคได้อย่างไรเล่า 217 พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอัคคิเวสนะ กษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว รับสั่งเรียกพรานผู้ชำนาญป่า ที่ช้างอาศัยอยู่แล้วมาตรัสว่า มาเถิดพ่อพรานช้างเพื่อนยาก ท่านจงขี่ช้างหลวงเข้าไปยังดงช้าง เห็นช้างป่าแล้วจงคล้องมันผูกไว้ที่คอช้างหลวงเถิด พรานป่าผู้เป็นควานช้าง รับพระราชโองการแล้ว จึงขี่ช้างหลวงเข้าไปยังดงช้าง เห็นช้างป่าแล้วจึงคล้องมันผูกไว้ที่คอช้างหลวง ช้างหลวงจึงนำช้างป่านั้นออกมาสู่ที่กลางแจ้งได้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ช้างป่าจึงมาอยู่กลางแจ้ง ความจริงช้างป่าทั้งหลายยังห่วงถิ่น คือดงช้างอยู่ พรานป่าผู้เป็นควานช้างจึงกราบทูลเรื่องนี้แด่กษัตราธิราชว่า ขอเดชะ ช้างป่าของพระองค์มาอยู่ที่กลางแจ้งแล้วพระเจ้าค่ะ ลำดับนั้น กษัตราธิราชจึงรับสั่งเรียกควานช้างมาตรัสว่า มาเถิดพ่อควานช้าง ท่านจงฝึกช้างป่า จงไปเพื่อแก้ไข ปกติของสัตว์ป่า แก้ไขความสับสนของสัตว์ป่า และแก้ไขความกระวนกระวาย ความลำบากใจและความเร่าร้อนใจของสัตว์ป่า เพื่อให้ช้างป่ายินดีในแดนบ้าน ให้เพลิดเพลินในปกติที่มนุษย์ต้องการเถิด ควานช้างรับพระราชโองการแล้ว จึงฝังเสาตะลุงใหญ่ลงในแผ่นดิน ล่ามคอช้างป่าไว้อย่างมั่นคง เพื่อแก้ไขปกติของสัตว์ป่า แก้ไขความสับสนของสัตว์ป่า และแก้ไขความกระวนกระวาย ความลำบากใจและความเร่าร้อนใจของสัตว์ป่า เพื่อให้ช้างป่านั้นยินดี